ความเดิมตอนที่แล้ว ไปตรวจค้น ใครขัดขวาง สังหารโดยไม่ละเว้น ช้าก่อน ผู้อาวุโสจิน ท่านรับฟังผู้เยาว์หน่อยได้หรือไม่ ตอนที่ยี่สิบสี่ หากผู้อาวุโสจินต้องการตรวจค้น แน่นอนว่าตระกูลหลี่จะไม่ต่อต้าน แต่หากไม่มีบัญชาขององค์จักรพรรดิแล้วท่านไม่เจอนักฆ่า ไอเด็กปากไม่สิ้นกินน้ำนม ข้ากำลังค้นหาคนร้าย แม้แต่ปู่เจ้ายังไม่กล้าขัดขวาง ไอ้หนู เจ้าคิดว่ากำลังพูดกับใครอยู่ สิ่งที่ผู้อาวุโสกล่าวเป็นความจริง ผู้เยาว์หุนหันพลันแล่นไปเอง ขอผู้อาวุโสโปรดอภัย ไอ้เด็กนี่ ทายาทสกุลลีอย่างที่คิดไว้จริงๆ ไปให้เขาตรวจค้น หากท่านไม่พบคนร้าย ข้าจะไต่ถามเหตุผลจากท่านต่อหน้าองค์จักรพรรดิพรุ่งนี้ ข้าอยากรู้ว่าท่านจะไร้ยางอายเช่นนี้ต่อไปได้หรือไม่ เขาตรวจค้น หาอย่างละเอียด อย่าให้อะไรผ่านสายตาไปได้ ขอรับ คฤหาสน์ตระกูลหลี่ อ่า จินจ้านเทียนก่อปัญหาให้ตระกูลหลี่แล้ว ตระกูลหลี่มีความลับมากมายที่มิอาจเปิดเผย หากเปิดเผย ตระกูลหลี่คงถึงคราวจบสิ้น ดูท่าจินจ้านเทียนจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ แต่อาณาจักรยังขาดตระกูลหลี่ไม่ได้ หากมีความผิดปกติใดๆ เจ้าต้องเข้าแทรกแซง องครักษ์เงา ตรวจค้นอย่างเต็มที่ แจกันบรรพชน ฮะ นั่น มีชิ้นเดียวในโลก จินจ้านเทียน ตาแก่นี่จงใจทำลายข้าวของในบ้านข้า ตาแก่นั่น เขากลัวผู้อื่นไม่รู้หรือว่า เขาจงใจทำลายข้าวของ ดูท่าจะไม่มีปัญหาที่นี่แล้ว ข้าอยากรู้นัก ผู้ใดบ้างกล้าที่จะเลือกข้างต่อต้านหลังจากความวุ่นวายคืนนี้ ไปแล้วสินะ นี่เป็นการเตือน รายงานท่านจอมทัพ ไม่พบร่องรอยนักฆ่าขอรับ นักฆ่าพวกนั้นมันหนีขึ้นไปบนฟ้าหรือไงกัน ฮึมถ้าไม่มีที่ตระกูลหลี ก็ไปหาตระกูลอื่นต่อ เชี่ยยะยะ ตาพวกแกแล้วตระกูลเมิ่ง เจียวหลัน ลุกขึ้นเถอะ ท่านปู่ ใครที่ตาดีมองดูก็รู้ว่าคนชุดดำนั่น เป็นของจินจ้านเทียน เห็นได้ชัดว่านี่เป็นการวางแผนกบฏ เนื่องจากเขาไม่พบนักฆ่า ท่านปู่สามารถฟ้องร้องเขาต่อหน้าองค์จักรพรรดิในวันพรุ่งนี้ เหียวหลัน เจ้ารอบคอบฉลาดล้ำเหนือคนทั่วไป เรียกได้ว่าเป็นที่หนึ่งในบรรดารุ่นเยาว์ แต่เจ้ายังเด็กเกินไปในเรื่องของการเมือง อาชญากรรมครั้งนี้ของจินจ้านเทียน ไม่มากพอให้องค์จักรพรรดิล้มล้างตระกูลจินหรือ มันยังห่างไกลคำว่ามากพออย่างมาก เจ้ายังไม่เข้าใจน้ำหนักของจินจ้านเทียนในหัวใจขององค์จักรพรรดิ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ ชีวิตขององค์จักรพรรดิถูกช่วยไว้โดยจินจ้านเทียน อย่างน้อยๆก็หกครั้ง หากตาแก่นั่นคิดกบฏ ป่านนี้คงได้ครองบัลลังก์ไปแล้ว จินจ้านเทียนสู้รบมาหลายปี ตำนานของเขาบนสนามรบก็มีมากมาย เท่าที่ฟังดูแล้ว เจ้ายังคิดว่าเป็นไปได้หรือ ที่จะล้มจินจ้านเทียนนะ อย่างไรก็ตาม จินจ้านเทียน ปล่อยเราไปในวันนี้ หรือว่าจะเป็น อ้าว ก็มีแค่นี้ครับผม ตอนที่ ยี่สิบสี่ ค้างเลยครับ เหมือนตอนที่แล้วเดะ นี่มันค้างยิ่งกว่าตอนที่แล้วอีกนะเนี่ย ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาชมและเข้ามาให้กำลังใจผม ในแต่ละตอนอาจจะมีเนื้อหาน้อยนะครับ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับ ผมก็เอาลงตามที่เขามีในตอนนั้นๆนะครับ ผมก็มีงานเยอะ ก็ไม่ค่อยมีเวลาทำ ยังไงก็จะพยายามลงให้วันละตอนก็แล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์เพจผู้แปล โดเนทผู้แปลด้วยนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ